โปรดทราบค่ะสำหรับท่านผู้โดยสารท่านใดที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่2หรือเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถค่ะ ขบวนรถที่กำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ โปรดทราบค่ะสำหรับท่านผู้โดยสารท่านใดที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่2หรือเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถค่ะ ขบวนรถที่กำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
Attention please. The arriving train is a rapid train number 112 from Denchai to Krung Thep Aphiwat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 2. Thank you.
โปรดทราบค่ะที่นี่สถานีลพบุรี ที่นี่สถานีลพบุรี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีลพบุรีก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนค่ะ อย่าหลงลืมไว้บนขบวนรถอาจเกิดการสูญหายได้ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สถานีลพบุรีไปจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีหนองโดนเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
Smoking is prohibited in the station area and on trains. Please smoke in the provided smoking zone only. Thank you.
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงก หรือยืน อวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถ ขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
For your own safety, do not lean or put any part of your body outside the train during boarding. Thank you.